รักษาจากพัฒสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลเนี่ยได้มาช่วย สนับสนุนแล้วก็ผ่านมาตรฐานของการ พัฒนาคุณภาพโรงเอ๊ะคุณหมอใหม่มาเกือบทุกคนเกือบทุกครั้งเลยนะคะก็จะทางของเราเนี่ยเพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อเรื่องของให้มีมาตรฐานที่จะตัดสินใจที่จะไม่รักษาหรือรักษาต่อ หลายเรื่องราวที่เราติดตามในเลยนะคะนั้นก็มีที่มาที่เราทำเรื่องสุขภาพตอนนี้ต้องขอบพระคุณเริ่มต้นที่นโยบายของ ซี อี โอ ขับเคลื่อนโดยท่านศักดิ์แล้วก็มาตรฐานต่างๆที่เราพยายามที่จะเข้ามาเป็นกลไกในช่วยทำให้เราจนเกิดความเชื่อมั่นเรื่องของมาตรฐานและความปลอดภัยนะคะแล้วก็หลายเรื่องเนี่ยก็ใช้งบประมาณเยอะแล้วก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นพลังเล็กๆที่ยิ่งใหญ่เกิดซึ่งเดิมเนี่ยเราก็ทำจ้างเหมาในราคาที่ ต่ำกว่าต้นทุนก็ถึงทราบว่าคนไข้เนี่ยตอนนี้พอมันไม่มีงบประมาณคนไข้ต้องจ่ายครั้งละห้าสิบบาท
ที่ได้มีส่วนร่วมในโครงการระดมทุนเพื่อจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์และพัฒนา เครื่องกระตุ้นหัวใจ รวมหกรายการ
พ่อบอกว่าจะ พ่อบอกว่าจะเฮ็ด
สวยเนาะ
ครับ ครับครับ แต่มีเงินขึ้นออก
มันถึงไม่หาสั้น
อย่างอย่างที่ที่คะ
ถึงไม่หาสั้นไปถึงที่ใส่
ไปเกิด เนี่ยเพิ่นเอาเครื่องมาให้เฮาได้ใช้ เอาชมรมอย่างเดียวก็ได้มั้ง
เวลาคือชีวิตไทยเนาะ
ยื่นแบบอย่างใหญ่มันร้อนช่วงที่ไม่ ของของปลาใหม่
ที่มามอบเครื่องฟอกไต ให้แก่โรงพยาบาลขุนหาญนี้เพราะเราตระหนักดีว่าผู้ป่วยที่ เจ็บป่วยจากการฟอกไตนี้มีความลำบากมากในการเดินทางไปฟอกไตที่จังหวัด ทางชมรมพ่อค้าอำเภอขุนหาญ จากการจัดงานงิ้วประจำปีของเรามา หกสิบ กว่าปีนี้ ก็ได้เก็บเงินสะสมไว้ ส่วนหนึ่งก็คือใช้ทนุบำรุงศาลเจ้าพ่อหลวงหาญ อีกส่วนหนึ่งเราก็ใช้เพื่อ สาธารณประโยชน์ แล้วชมรมพ่อค้าขุนหาญก็เห็นพ้องต้องกันว่าเครื่องฟอกไตของอำเภอขุนหาญเรายังไม่มี ในตอนนั้นเราก็เห็นพ้องต้องกันว่าควรจะ บริจาคเครื่องฟอกไตให้กับอำเภอขุนหาญเพื่อยกระดับการรักษาของอำเภอขุนหาญของเราให้มันดีขึ้นทัดเทียมกับอำเภออื่น เพราะฉะนั้นเราเลย จัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์เครื่องฟอกไตมอบให้แก่โรงพยาบาลขุนหาญตั้งแต่บัดนั้นครับในมูลค่า สามล้าน สี่แสนแปดหมื่น บาทนี้ครับ
ก็จะมีกลุ่มผู้ป่วยที่จำเป็นที่ต้องรับการรักษาโดยการ ฟอกไตนะคะ ก็จะได้มีโอกาสได้เข้าถึงบริการอย่างง่าย แล้วก็ในส่วนของทั้งเรื่องของงบประมาณค่าใช้จ่าย แล้วก็เวลาและการเดินทาง เพราะว่าไปที่ศรีสะเกษเนี่ยก็ใช้เวลาแล้วก็ไปทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์ สัปดาห์ละสามวัน อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นข้อจำกัดทำให้ผู้สูงอายุหลายท่านเนี่ยหรือผู้ป่วยที่ไตเสื่อมหลายท่านที่ตัดสินใจที่จะไม่รับการรักษา ตามศักยภาพที่ควรจะเป็นนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้เนี่ยดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ค่ะ